ครับ ทุกคนรู้จักโปรเจกต์นี้ของฟูจิกันอยู่แล้วใช่ไหมครับ รู้จักอยู่แล้ว ก็ไอ้โปรเจกต์แบบนี้ครับ มันหาโคตรยากเลย โปรเจกต์ที่ในความเป็นช่างภาพ เรา เรามีลักษณะของอาชีพช่างภาพในฝันที่เรามักจะจินตนาการอยู่เสมอนะครับ ก็คือเราใฝ่ฝันว่าเราจะได้ใช้ตังค์คนอื่นทำงานนะครับ ที่ไม่ใช่ตังค์ของเราเองนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่อะมันมักจะเป็นตังค์เราเองนะครับ แล้วเราก็รู้สึกว่าเอออยากมีคนมาให้ตังค์เราทำงานจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหมครับ ก็คือจริงไอ้โปรเจกต์ที่แบบให้ทุนอะไรพวกเนี้ยมันไม่ได้หาง่าย ผมก็เลยรู้สึกว่าเออโปรเจกต์นี้มันเป็นโปรเจกต์ที่ดีนะครับไอเดียของการที่เราจัด talk แบบนี้เพราะว่าเราอยากให้คนไทยได้ทุนใช่ไหมครับ ผมไม่อยากทำเป็น formula ของการขอทุนขึ้นมา เพราะว่ามันจะมันคือเวลาที่เรามีสูตรในการทำอะไรบางอย่าง มันจะแห้งแล้วมันจะแข็งเกินไป ผมไม่ผมส่วนตัวผมเป็นคนไม่ชอบอะไรแบบนั้น ก็คือผมก็เลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเล่าประสบการณ์จากการทำงานให้ฟังแล้วกันนะครับ ผมชื่อเอกรัตน์ปัญญาธารานะครับ ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในชีวิตผมเนี่ยก็ใช้ตังค์ตัวเองทำงานเหมือนกันนะครับ ผมเป็นอดีตบรรณาธิการภาพของ National Geographic Thailand นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ยังถ่ายให้ National Geographic Thailand อยู่ ซึ่งตอนที่ผมถ่ายให้เขาเรื่องแรกครับ เป็นงาน thesis ตอนที่ผมอยู่ปีสี่มหาวิทยาลัย คือตอนนั้นน่ะมันทำงานออกมาชิ้นหนึ่งเป็นผลงานเกี่ยวกับชนเผ่าซาไกในประเทศไทยนี่แหละ แล้วก็ทีมไทยก็ทำ layout ออกมา พอทำ layout ออกมาปุ๊บเนี่ย ทีมไทยก็ forward อีเมล คือขั้นตอนการทำงานมันเป็นอย่างนี้ เวลาที่ช่างภาพถ่ายงานเสร็จปุ๊บ จะมี photo editor หรือคนที่ทำหน้าที่วาง layout ว่ารูปไหนควรจะอยู่ตรงไหนในเล่มนะครับ แล้วก็ทำ mock up layout ขึ้นมา แล้วเราก็ต้องส่งไปที่ headquarter เพื่อที่ให้ headquarter เนี่ยเช็คมาตรฐานงาน ว่ามันโอเคไหมนะครับ แล้วหลายๆครั้ง headquarter ก็จะ revise กลับมาว่าเอ้ยเปลี่ยนปรับเป็นแบบนี้แบบนั้นไหมอะไร แล้วพอเขา revise งานซาไกของผมเสร็จเขาก็ forward กลับมาที่ทีม ทีมก็เลย forward อีเมลนั้นน่ะมาให้ผม แล้วตอนที่คือตอนที่ output ของตอนที่ทีมไทยทำ layout อ่ะผมก็เห็นว่า output มันเป็นยังไง เพราะว่ามันมันมีการคุยกันว่า output แบบนี้นะดูโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วผมก็ ก็โอเคก็ happy ตอนนั้นมันก็เด็กยี่อายุยี่สิบสองอะครับมันมันก็ happy มากอยู่แล้วอะไร แต่พอเราฝรั่ง revise กลับมาแล้วส่งกลับมาแล้วผมก็เปิดดู ฝรั่งเปลี่ยนหมดเลย ซึ่งพอเปลี่ยนหมดเลยปุ๊บเนี่ย ผมก็ไม่เข้าใจว่าเปลี่ยนทำไม เพราะว่าของเดิมก็สวยอยู่แล้ว ผมก็เลยทะลึ่งส่งอีเมลนั่นแหละกลับไป ว่าเอออยากรู้ว่า you เปลี่ยนทำไมอะไรเงี้ย แล้วเขาก็ตอบมาอยู่คำหนึ่งว่า you ดูสิแล้ว you จะรู้ ผมก็แบบว่า ก็กูดูแล้วไง กูไม่เห็นรู้ กูดูไม่รู้ ไม่รู้จริงๆ เออ ซึ่ง ผมว่านั้นมันเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญ มันทำให้ผมตระหนักรู้ว่า มันมีชุดความรู้อะไรบางอย่างที่ที่เราไม่รู้อะ แค่แค่การเรียงรูปอะแค่การสลับอะไรเงี้ย ทำไม เราถึง ดูไม่ออกว่ามันต่างกันยังไง มันก็เลยทำให้ผมแบบจากจุดนั้นก็คือเริ่มต้นหาความรู้ โดยวิธีการต่างๆโน่นนั่นนี่ตอนนี้ผมอยากเล่า ภาพรวมของ โลกของงานศิลปะกับโฟโต้ให้ฟังก่อนละกันนะครับ ก็คือ จริงๆแล้วภาพรวมเนี่ย มันมีอยู่แค่สามจุดใหญ่ๆนะครับ มันมีจุดแรกก็คือผู้ผลิต แล้วก็จุดที่สอง ก็คือ อาจจะเป็นแกลเลอรี่หรือว่าเป็น คนกลาง หรือ publisher หรืออะไรอย่างเงี้ย ที่จะมองเห็นความสำคัญของจุดแรกว่า output ที่จุดแรกผลิตมามันดีแค่ไหน มันน่าสนใจยังไง แล้วก็จุดที่สามก็คือผู้ชม หรือว่า buyer ถ้าในวงการศิลปะก็ซื้องานหนึ่งชิ้นใช่ไหมครับมันก็ต้องมี collector มี buyer อะไรอย่างเงี้ยจุดที่สองในวงการศิลปะก็อาจจะเป็น curator หรือว่าเป็น gallery ถ้าในวงการสื่อสิ่งพิมพ์ก็อาจจะต้องเป็นพวก publisher ออนไลน์ publisher อะไรพวกนี้สำหรับยุคนี้นะครับจริงๆมันมีแค่สามจุดใหญ่ๆแค่นี้เองครับ ที่ อยากอธิบายเรื่องนี้ให้คืออยากอยากเซตให้เข้าใจนิดนึงเพราะว่าจริงๆไอ้ทุนเนี้ย มันก็ โครงสร้างมันไม่ต่างกัน คือตัวผมเองเนี่ย ผมเรียก ผมนิยามตัวผมเองว่าเป็นผมเป็นช่างภาพประเภทที่เป็น project base ก็คือจะทำงานเป็นโปรเจกต์โปรเจกต์ อย่างสมัยก่อนนะครับ ช่างภาพหรือศิลปินเนี่ยก็จะ วาดวาดวาดไปเรื่อยๆอ่ะ วาดในสิ่งที่เขาสนใจ แล้วเสร็จแล้วก็จะมี คนกลาง มามองเห็น ในสิ่งที่คนคนนี้ผลิต แล้วคนกลางเนี้ยถึงจะหยิบไปเสนอ ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ว่า คืออย่างอย่างสมัยก่อนนะ มันไม่มีคำว่า project base ก็คือทุกคนก็ ไม่รู้ว่าฉันแค่ชอบสิ่งนี้แล้วฉันก็ทำอะไรเงี้ย แต่จริงๆไอ้คำว่า project base เนี่ยมันเพิ่งมาแบบยุคหลังๆนี้เองอะไรเงี้ยเพราะว่า เพราะว่าศิลปินมีเยอะขึ้น กล้องถ่ายรูปเข้าถึงง่ายขึ้น มันเลย ทำให้ นิยามของการของช่างภาพหรือของศิลปินเปลี่ยนไป นะครับ ก็เลยอยากจะพูดถึงอนาคตของ ช่างภาพนิดหนึ่งแล้วกันนะครับก็คือผมซึ่งผมว่ามันเป็นมันเป็นประเด็นที่สำคัญเนาะซึ่งเราก็รู้ว่าทุกวันนี้คือพอสื่อ มันเข้าถึงง่ายกล้องถ่ายรูปเข้าถึงง่าย มือถือก็ถ่ายรูปได้อะไรอย่างเงี้ยหรืออย่างแบบ ในสายข่าว ทุกคนก็มีทุกสื่อทุกหัวทุกไม่รู้อะอะไรก็ตามมันมีเทรนด์เรื่องแบบ การไป train ให้ local content creator สามารถผลิตคอนเทนต์ได้ อย่างสมัยก่อนถ้าเราต้องถ้าอย่างสมมติอย่าง New York Times หรืออะไรก็ตามหรืออะไรอย่างเงี้ยต้องการคอนเทนต์ในเมืองไทยเขาจะส่งช่างภาพมา ถูกไหมครับ รอยเตอร์นู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งปัจจุบันมันก็มีคนไทยที่ทำอยู่ในนี้อยู่แล้ว แล้วมันก็จะแบบซึมลงไปสู่ วงกว้างขึ้น นะครับฉะนั้นผมเลยว่า ถ้า เรายังอยากจะถ่ายรูปต่อไปเนี่ย บางทีเราอาจจะต้อง เข้าใจเรื่องอนาคตนิดนึงว่าว่าอนาคตมันจะเป็นยังไง นะครับ อย่างเช่น มีใครเคยได้ยินเรื่อง editing ไหมครับ editing ที่ไม่ใช่ปรับสีนะครับ คือคือ คำว่า editing เนี่ยในใน คนถ่ายรูปส่วนใหญ่อาจจะเข้าใจว่ามันคือการปรับสีหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในสายแบบ ในสาย จะบอกว่าสายของผมสายของผมสายอะไรวะ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ผมรู้อย่างหนึ่งว่าตอนนี้การแข่งขันน่ะมันสูงมาก ฉะนั้นทุกคนต้องมี skill edit งานของตัวเอง เช่นสมมติว่าคุณอาจจะถ่ายมาแบบทั้งชีวิตหรือว่า ถ่ายโปรเจกต์มาแบบ กี่หมื่นกี่แสนรูปผมไม่รู้ว่าคุณต้อง edit มัน down ลงมาเหลือแบบแปดรูปให้ได้ edit มันคือการสรุป ความสำคัญของงานชิ้นนี้ให้กับ editor ดู ซึ่งช่างภาพปัจจุบันนี้ก็ต้องมี skill edit เหมือนกัน วันก่อน มีช่างภาพของ Getty มั้งเป็นฝรั่ง คุยกับผมเรื่องคือเขาถามผมว่าคือด้วยด้วยความที่ว่า National Geographic Thailand เนี่ยครับ มันไม่ใช่บริษัทใหญ่เนาะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งคนมันต้องทำมากกว่าหนึ่งตำแหน่ง ฉะนั้นตอนที่ผมนั่งตำแหน่ง Photo Editor อยู่เนี่ยผมก็ต้องถ่ายด้วย เออ คือเขาก็ เขาถามผมว่า you คิดยังไงกับการที่ ช่างภาพสามารถ edit งานได้ เนี่ยผมก็บอกอย่างนี้แหละเพราะการแข่งขันมันสูงอ่ะ ก็ต้อง edit อ่ะ แล้วไม่งั้น editor หรือว่า curator ใครก็ตามจะรู้ได้ไงว่างานอยู่ output มันมันดีแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย แต่เขา บอกผมว่าในมุมมองของเขาอ่ะเขารู้สึกว่าถ้าเขา edit งานตัวเองแล้วส่งให้ editor มันเหมือนมันเป็นการแบบ ไปบอก editor ว่ากูต้องการแบบนี้ อะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่ง มันอาจจะ เป็นเพราะว่า practice ของเขากับผมไม่เหมือนกันเนาะ ผมทำงานอยู่ในประเทศโลกที่สามผมก็เลยต้องกระเสือกกระสนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ได้มีงานแบบ ติดต่อโทรมาจ้างตลอดเพราะฉะนั้นงานส่วนใหญ่ที่ผมทำก็คือผมก็จะคิดขึ้นมาเองว่าผมอยากทำอะไรแล้วผมก็จะแบบ ผลิตออกมาเป็น output ที่ดีที่สุดที่ผมคิดว่าเอ้ยนำเสนอแล้วแล้ว editor หรือว่า curator น่าจะชอบอะไรอย่างเงี้ยครับ